คนวันนี้เราก็จะมาให้อาหารเต่านะคะ
เธออันนี้คืออะไร
เธอตัวอะไรอ่ะ หน้าไม่เหมือนเต่าเลย
ไอ้ตัวนั้นตะภาพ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 กิน
เอ้ย เธออันนี้คืออะไรไหนบอกก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนตะภาพอยู่ไหน
ไม่รู้
ตะภาพอยู่ไหน
เธอ
นั่น
เธออันนี้คืออะไรบอกก่อน
วันนี้เป็นลูกชิ้นกับแครอทนะคะ
แครอทที่ไหนมะละกอ
แล้วก็
มะละกอกับลูกชิ้นค่ะเอามาดูเต่า อ่ะเธอจิ้มให้อาหารเต่าหน่อย
อันนี้ก็จะจิ้มให้ดู
ค่อยๆ เราจะจิ้มได้ไหมนะ
ได้แล้ว
อ่ะจิ้มได้ละอ่ะไปดูกันค่ะ
พอ
นี่ให้ตะภาพให้ตะภาพให้ตะภาพ
ไม่เอา
ให้ตะภาพ ให้สงสารมัน
อ่ะให้แล้ว กลัว
ไปไหนวะ
เอา จมไปแล้ว
ไม่เป็นไรเบลให้แล้ว
ขออยากให้ตัวนี้
กว่าจะให้ได้ เอาโอเคมาดูบรรยากาศกันนะคะ
ออกมามีมา ไอ้นี้มาเลยให้ไปเลย
โอ้ให้ไปแล้ว
ให้อีกให้อีกมันจะตายมา โบ
อาหันมาพูดหน่อย
โอเคนะคะเมื่อกี้เจอตะภาพตกใจนะคะ
เจออะไรนะลูก
ตะภาพ
ค่ะ อาจิ้ม อ่ะมาดูต่อ
แม่พาหนูไปหน่อย
ไปไหนล่ะ เอา
แม่มานี่
อ่ะ เอ้ยนก
นกก็ขโมยเก่งจังเลยนกเนี่ย
มันก็จะมีนกพิราบ มาขโมยอาหารเต่า
วิ่งเต่าไทย
อันนี้ไหนไหนไหน อ่ะไหนเธอป้อนหน่อย
เอาตกใจเลย
เฮ้ยปวดหัว
เอาออกให้หน่อยดิมันมีสองชิ้น
เอาไปเลยไม่เป็นไร
พ่อเนี่ย
ไปเอามาปีนนู่นไปปีนปีน
อุ๊ยมาดูเต่าปีน
โอ้ยสองชิ้นน่ะเดี๋ยวติดคอน่ะ
เอาก็แม่บอกให้เอาไปสองชิ้นเลย
ก็มันจิ้มได้สองชิ้นไม่ติดหรอกมันนิ่ม โอ้ยนกมาอีกแล้ว <laughs> ตกใจอะไรเธอ
แม่เอา
เธอ
หาย
หันมาพูดหน่อย
สภาพอยู่ไหนอ่ะอยากให้อีกอ่ะ
แต่ถ้ามันมีน้อยอ่ะแล้วมันโดนกดอ่ะ
เมื่อกี้ ดูหัว ทีละชิ้นนะ เราก็มาให้อาหารเต่ากันที่นี่ที่ไหน
โอ้นึกว่าตะภาพ
Mabel มาให้อาหารเต่าที่ไหนลูก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่โดน
<laughs> ที่ไหนนะแม็กบอกบนได้
วัดประยูน วัดประยูน
หาตัวเล็กก่อน
ได้ลูกหันมาพูด
ตัวพอ
เดินมาเดินมาไม่ต้องกลัวตกเดินมาเดินมา ไม่ต้องกลัวตก
<laughs> เอา Mabel บอกก่อนว่าเรามาให้อาหารเต่าที่ไหน
บัตร
<laughs> วัดประยูรนะคะ วัดประยูรอยู่ตรงไหนแม็ก <laughs>
ตรงสะพานพุทธ
อยู่ที่อยู่แถวแถวตรงสะพานพุทธอะค่ะ อ่ะ <laughs> อาจจะจิ้มได้ไหมเนี่ย Mabel คือกลัวทุกอย่าง อ่ะ
อยาก
ให้เสร็จยังลูก
ให้
ยังค่ะ จะหมดแล้ว เธออย่าเธอบ่อย <laughs> ไปเลยนั่นแหละ
มันไม่ขึ้นไปเลยมาเดิน เป็นไร
ล่วง
อยากให้อีกอ่ะ
พอแล้วลูก อันนี้ก็เป็นเต่านะคะ เต่าที่อยู่ในวัด
ไป
มันจะจิ้มยากนิดนึงนะคะ ในสภาพ อุ้ย
เออ ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายแล้วนะเบลปิดคลิปก่อน
ทำไม
<laughs> เธอจะไม่ปิดคลิปเหรอชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคนอาเบล
โอเคนะคะ อันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะคะ
สุดท้าย จะได้กินไหมเนี่ย
ได้แล้ว
อาเร็วบ๊ายบายก่อน
อันนี้
เอ้ายังมีอีกเหรอ
ออกไปแล้วอ่ะ
อันนี้มันจิ้มไม่ได้มั้งมันเล็กไปอ่ะ
พอแล้วแหละ
จิ้มไม่ได้ลูก
โอเคได้ไหมอ่ะ เทขอ
โอเค เบล
ฮะ
มาหันมา
บ๊ายบายเลยค่ะทุกคน
<laughs>